ทุกคนหมอบอกว่า อายุมากแล้ว กินยาละลายลิ่มเลือดสักหน่อยหนึ่งเพื่อเอาไว้ดูแลร่างกาย มันเป็นยาอะไรครับมันเป็นอาหารหรือไงต้องกินอย่างนั้นประจำสมัยก่อนเห็นไม่เห็นต้องกินเลย ทำไมตอนนี้ต้องให้เรากินต้องกินประจำด้วย
ครับ
ละลายลิ่มเลือดขนาดไหน เลือดเราเนี่ยนะครับละลายด้วยน้ำได้เลือดเปอะใช่ไหมครับเราก็เอาน้ำไปล้างได้น้ำไงครับน้ำเป็นยาวิเศษ ผมเจอคนไข้คนหนึ่งเขาโทรมาจากสิงห์บุรีตอนนั้นผมกำลังออกอากาศอยู่ที่ประเทศไทย เขาโทรมารายการเลยบอกขอบคุณหมอแดงมากเลยที่บอกยาให้เขายารักษาโรคหัวใจกับยารักษาโรคไต เขาต้องกินยาเดือนละ 60,000 กว่าบาท 60,000 กว่าบาทผมก็สงสัยว่าเอ๊ะผมเคยบอกยาเข้าไปเขาลึกเขาผมเคยส่งยาอะไรให้เขาไปกิน ผมก็ไม่เคยส่งว่ากลับมาถามที่บ้านนะว่าส่งยาอะไรให้เขาไปนะที่สุโขทัยที่สิงห์บุรี เขาไม่เคยส่ง เขาก็ถามตอนหลังผมต้องโทรไปหาเขายาอะไรครับยาอะไรที่มันดีพิเศษขนาดนั้นเนี่ยผมที่ผมส่งไปให้นะผมที่ได้บอกคนอื่นได้
ครับ
อ้าวหมอแดงจะไม่ได้เหรอ ที่หมอแดงเขาบอกให้กินน้ำอุ่นนะ
อืม
น้ำอุ่น คนที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน ไปไหนเขาก็แบกกระติกน้ำเนี่ยครับเขาไปลูกบ้านก็ถามโอ้โหผู้ใหญ่แหมแบกสมุนไพรยาอย่างดีมาเลยนะแบกเงินกินใหญ่เลยน้ำอุ่นธรรมดา รักษาหลอดเลือดหัวใจเขา รักษาโรคไตเขา 60,000 บาทเหลือไม่กี่ตังค์
ครับ
เขาโทรมาขอบคุณเขาผมขนาดนี้
ก็คือทานน้ำอุ่นแบบที่คุณหมอแดงบอกใช่ไหมครับ
ใช่นะครับหลอดเลือดต้องดื่มน้ำให้ดีนะครับดื่มน้ำให้ดีดื่มน้ำให้มากให้ไม่ใช่ให้มากให้พอดีกับน้ำหนักตัวขนาดนั้น น้ำมากก็แย่ ไตบอกแล้วไตที่ทำหน้าที่เหมือนเขื่อนคอยปิดเปิดคอยระบายน้ำนะครับน้ำมากเขื่อนก็พัง น้ำน้อยเขื่อนก็แตกร้าวก็พังเหมือนกันนะครับหลอดเลือดทำอย่างไรให้เลือดเราใส ใสปิ้งมันเข้าเลือดได้กินน้ำครับน้ำอุ่นได้ก็ดี
ครับ
นะครับ
มียาสมุนไพรไหมครับ
ยาสมุนไพรอะไรล่ะครับกระเทียมนะกระเทียมปัจจุบันนี้อาจจะพูดแล้วจะไม่เชื่อว่าไขมันเยอะในหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดอุดตันแต่ผมจ่ายน้ำมันมะพร้าว
ที่ช่วยได้ น้ำมันมะพร้าวช่วยเรื่อง
ผมเองนะ คนที่หลอดเลือดอุดตันเรื่องหัวใจมีปัญหานะครับหรือว่าไขมันหรือคนอ้วนเนี่ยผมเอาให้กินน้ำมันมะพร้าวเลย
น้ำมันมะพร้าวจะช่วยได้ไงฮะ
ลองศึกษา นะครับ
อ่า ครับ
ศึกษาว่าน้ำมันมะพร้าวเป็นยังไงในเว็บไซต์ผมมีมากมายนะศึกษาเดี๋ยวมันยาวนะเดี๋ยวเรื่องอื่นไม่มีมาเดี๋ยวนะวันนี้เรื่องนี้จะต้องพูดกัน3
ครับ
วัน 3 คืนเนาะความจริงแล้วนะครับพอเรื่องเนี้ยเรื่องสัญญาณอันตรายเนี่ยผมพูดแล้วมันจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอเค ใช่โอเคน้ำมันมะพร้าว search ใน Google ได้ครับตอนนี้จะมีเยอะ
Google นะครับแล้วก็ในเว็บไซต์thearokaya.com หรือคุณเข้า Google แล้วก็ search คำว่าหมอแดงนะครับน้ำมันมะพร้าวดีมากนะครับโรคหัวใจโรคไขมัน LDL สูงนะครับโรคไตโรคตับใช้น้ำมันมะพร้าว โรคโดยเฉพาะผู้ชายนะครับต่อมลูกหมากโตใช้ได้เลย
ครับ
ใช้ได้เลยฉี่ปัสสาวะนี่เคยฉี่เฉียงเฉียงฉี่ก็ฉี่กระจายก็จะฉี่ได้ตรงๆขึ้นนะครับแล้วก็ฉี่ได้น้อยลง
เข้าใจ ครับ ครับคือคนเป็นโรคต่อมลูกหมากโตเนี่ยจะฉี่ไม่สะดวกจะฉี่ออกมาแล้วมันจะกระจายฮะแล้วก็จะเจ็บปวดมากสำหรับคนที่เป็นเนี่ยจะมีปัญหามากแล้วก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงต้องการแก้โดยเร็วนะครับทางแพทย์แผนไทยเนี่ยก็แนะนำน้ำมันมะพร้าวแล้วกันนะครับลองศึกษาดู
น้อยลง
Google ช่วยได้ครับครับ
อ้าวคุณพรมีปัญหาตัวไหนบ้างที่
ไม่เป็นไรค่ะ
อันอื่น
ผมจะถาม
ก็มีเห็นบางท่านนะคะก็จะมีเป็นสิว
สิว
ค่ะมี
สิวครับ
สิวขึ้นที่หน้า
ใช่
แต่ผมดูแล้วมีแต่สวยๆทั้งนั้นนะ
จุดไหน <laughs> เอาแล้ว ใครเป็นสิวจุดไหนบ่อยๆไหมครับ
สิวนะ
หน้าผากแก้มอะไรอย่างนี้ เขาบอกว่าข้างหลังบอกว่าแก้มใช่ไหมครับตรงแก้มใช่ไหม
แก้ม ทุกจุดเนาะ
เอาทุกจุด
ค่อยๆทีละจุดแล้วกันค่อยๆ
ประเดี๋ยวจะน้อยเนื้อต่ำใจนะครับสิวคืออะไร
ครับ
คุณกำลังเป็นสาวใหม่หรือเปล่าคุณกำลังเป็นวัยรุ่นแล้วแต่งเนื้อสาวหรือเปล่าคุณเป็นสิว อ้าวถามจริงๆถามนะคุณเป็นสิวที่คุณกำลังแต่งเนื้อสาวใช่ไหม แล้วมันจะสบายใจหรือเปล่าสบายใจไงที่เราคิดว่าโอ๊ยแหมอายุ40กว่า50แล้วกำลังแต่งเนื้อสาวใหม่มันก็รู้สึกว่าภูมิใจเลยกันความเป็นสาวนะครับ
ครับฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงนะช่วงนั้น
ใช่แต่ผมบอกอีกทีบอกว่า สิวก็คือของเสีย ของเน่าเหม็นในร่างกายที่ร่างกายพยายามกำจัดออกมาจากร่างกาย สิวเนี่ยนะครับปัญหาใหญ่มาก นะที่คลินิกเราจะเจอบ่อยมากเลยอายุหมดรอบเดือนแล้วบอกว่าเป็นสิวรักษายังไงก็ไม่หายนะเขาใช้เครื่องสำอางดีๆก็มาแล้วไปใช้ก็เกิดปัญหาใช้อะไรไม่ได้ สิวคือของเสียที่ร่างกายพยายามขับออกมา
ครับ
กำลังฟ้องหรือว่ากำลังประจานเราเองว่าข้างในเราเนี่ย มันสกปรก
อืม
ถามว่ากินดีๆนะกินของดีๆเท่านั้นเลยกินของธรรมชาติกินของดีๆนะครับกินของที่มีประโยชน์ แต่ของที่มีประโยชน์เนี่ยมันเข้าไปในร่างกายเนี่ย มันย่อยได้ไหม
ครับ
กลับมาดูที่ว่า กินข้าวดื่มกินรับประทานอาหารเนี่ยดื่มน้ำกี่แก้ว
ครับน้ำเย็นหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ตามที่ว่าไหม ถ้าหากว่าท่านทานอาหารแล้วคุณดื่มน้ำไปแก้วขนาดนี้ นะครับแก้วที่คุณเนี่ยนะเลี้ยงกันเนี่ยนะครับนี่ที่เนี่ยนะครับ คุณอาจเป็นสิวได้ ขณะนี้น้ำเยอะแล้วนะครับพวกเรา34เกือบ30กว่าชีวิตในคลินิก thearokaya นี่นะครับ
ครับ
เวลาทานอาหารเนี่ยไม่มีใครเอาแก้วน้ำมาตั้งโต๊ะเลยนะ ผมมีแก้วน้ำอยู่2ใบใบหนึ่งอยู่หน้าห้องน้ำก่อนที่เข้าห้องน้ำตื่นขึ้นมาดื่มน้ำ 2-3 แก้ว อีกใบหนึ่งอยู่ที่โต๊ะทำงานของผมทานข้าวเสร็จแล้วมาล้างปากแปรงฟันมีซิงค์มีอะไรหน้าในห้องหมอแล้วก็ดื่มน้ำ 2-3 อึก ไปเรื่อยๆแค่นี้ผมยังไม่ค่อยย่อยเลยเพราะอะไร
ครับ
นะครับทั้งที่รู้ว่ากินน้ำน้อยต้องจะย่อยดีๆ
ครับ
นะครับเพราะไม่ทำลายไฟ ผมกินเสร็จแล้วเนี่ย บางทีไม่มีเวลาพักเลย กินเสร็จแล้วมาพูดอย่างนี้นะครับพูดเปล่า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 แล้วก็นวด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 ตั้งแต่7 โมงเช้า7 โมง7 โมงครึ่งจนจบ3 ทุ่มแทบทุกวันทุกวัน กินข้าวเสร็จแล้วมาพูดมันก็ไม่ย่อยแล้วครับไม่ย่อยเพราะอะไรเพราะเมื่อกินทานอาหารเข้าไปเนี่ยนะครับร่างกายต้องระดมพลังเลือดมาที่กระเพาะอาหารใช้พลังงานกับ 80% ในการย่อยอาหาร
ครับ
อืม
ผมพูดเปล่าเปล่าเปล่ามานวดเลือดก็มาเลี้ยงปากเลี้ยงสมองเรามาเลี้ยงมือเราถ้าเราเครียดด้วยแล้วเดี๋ยวไปใหญ่เลยนะครับเลือดไม่ลงที่กระเพาะอาหารเราไม่ย่อยแล้วครับไม่ย่อยแล้วอาหารที่คุณกินเข้าไป100เอาไปใช้ได้20อีก 80% ก็เน่ากลายเป็นสิวที่หน้าคุณ
ครับสิวแต่ละจุดนี่จุดแต่ละจุดที่ใบหน้าบอกถึงโรคได้ไหมฮะ
สิวอย่ามองสิวแค่สิว
ครับ
ค่ะ
สิวนี่เป็นลายแทงเป็นสัญญาณเตือนคุณบอกว่าสัญญาณเตือนภัยเนี่ยนะคุณบอกว่ากำลังมีอะไรเกิดขึ้นปัญหาอะไรเกิดขึ้นในชีวิตคุณ
ครับ
อยู่ที่ตรงไหนอวัยวะใด
ครับ
คุณพรเคยเป็นสิวที่ไหนบ้าง
จมูกค่ะ
จมูก
เอาตรงนั้นก่อนดีกว่าเขาบอกว่าแก้มก่อน
ตรงนั้นที่เป็นที่แก้ม
แก้ม
ที่แก้มก่อนนะ
นะครับ สิวสีอะไรครับส่วนใหญ่
สีขาวครับ
สีขาวนี่นะ คุณกำลังจะมีซีสหน้าอกแล้วนะ
เครียด
ใช่
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
สีขาวนี่เป็นสีของอาหารที่เป็นประเภทที่มันเป็น นมอ่ะใช่ไหมเป็นเมือกเป็นมันเป็นลิ่ม
ครับ
ตรงแก้มเนี่ยนะครับมันเป็นตัวแทน ของหน้าอกเราทั้งหมดเลย ปอดเรานะหน้าอกเราทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับถ้าหากว่าเรามีสิวที่แก้มสีขาวๆนี่คุณกำลังจะมีซีสหน้าอกแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าหากว่าสิวสีแดงๆขึ้นมาหน้าอกแถวนี้นะตั้งแต่ปอดเปิดนี่มันกำลังอักเสบนะ
ครับ
อ๋อค่ะ
มันกำลังอักเสบนะ
อืม
ถ้าสิวดำๆเนี่ยน้ำตาลเยอะไปไหมไขมันเยอะไปไหม
ครับอ๋อทานน้ำตาลเยอะจะทำให้สิวเป็นดำ
นะครับ ดำๆน้ำตาลจะไหม้ใช่ไหมสิวมันไหม้
ๆครับ
ค่ะ
นั่นสิว อย่ามองสิวแค่สิว
อืม
เราไม่ได้รักษาสิวคลินิกหมอแดงไม่ได้รักษาสิวแต่เรารักษาคนเป็นสิว
ครับ
ถ้าหากว่าคุณจะรักษาสิวมีคลินิกรักษามากมายที่รักษาสิว
ครับ
ค่ะ
คุณก็เอาสิวไปแล้วฉีดยาเม็ดละ200 บาท สิวเม็ดนั้นคุณก็ยุบไปแต่เม็ดใหม่มันก็ขึ้นมา ใช่ไหมครับคุณเคยรักษาสิวคุณจะเข้าใจดี
ครับ
คุณลอกแล้วก็ลอกอีกลอกหน้า นะครับ ก็เป็นอย่างนี้หมดเลย
ครับ
เพราะว่าคุณตั้งใจรักษาสิว
อืม
คุณไม่ใช่รักษาคนเป็นสิว
อืม
ผมไม่เคยรักษาสิวไม่ได้สนใจสิวในใบหน้าคุณแต่ผมสนใจว่า แก่นแท้ของการเป็นสิวเนี่ยมันคืออะไร
สำหรับเรื่องสิวเนี่ยนะครับคุณหมอแดงก็บอกว่าเกิดจากพฤติกรรมของตัวเราเองทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ค่ะพี่นัทเพราะว่าในช่วงหน้านะคะ คุณหมอแดงจะมาบอกลายแทงสิวค่ะ
อืม โอ้โห
ว่าสิวที่ปรากฏอยู่บนใบหน้าของเราเนี่ยก็สามารถบอกได้ค่ะว่าเราเจ็บป่วยเป็นโรคอะไรอยู่
อืม
และวิธีการรักษาสิวในทางธรรมชาติบำบัดนั้นนะคะ จะมีวิธีการรักษาอย่างไรค่ะ
ครับตอนนี้ก็พักสักครู่ครับ